เข้าโรงแรมดีกว่า เหนื่อย หมดแรง มาเพียบเลย Thailand Touring Rider ไปทำRide ลุยเดี่ยว ขี่เที่ยวภูเขาไฟ ทริปนี้เราบินสู่อินโดนีเซียครับ และที่ที่เราจะไปในอินโดนีเซียในคราวนี้ก็คือ สุมาตราเหนือครับ ดินแดนที่มีภูเขาไฟ อยู่มากมายนะครับ และต้องบอกเลยครับว่า ทริปนี้เราบินไปขี่ครับ ก็จะเห็นผมนั่ง เครื่องบินมาแบบนี้เนาะ ไปครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวตะลุยภูเขาไฟกันครับ ที่สุมาตราเหนือครับ ก็เข้ามาถึงที่เมดันแล้วนะครับ ก็มาถึงเมดันก็ มาแวะที่นี่สักหน่อยครับ ตรงนี้ก็คนเยอะนะครับ วันเสาร์นี่ คนเพียบเลย ที่นี่เป็น พระราชวังครับ ของสุลต่านแห่งเมดันนะครับ ตอนนี้เขามีเหมือนจะมีงาน อะไรก็ไม่ทราบนะครับ พระราชวังตอนนี้ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้ามาเยี่ยมชม ด้านในก็ มีการจัดแสดงนะครับ จัดแสดง เครื่องราชกกุธภัณฑ์นะครับ มีของเครื่องใช้ที่เป็นของเครื่องใช้ในวังนะครับ ส่วนผมนะ่ะเคยเข้าไปแล้วล่ะครับ อันนี้พาคุณผู้ชมมาดูครับว่า เป็นอย่างไรนะครับเนี่ยผมพาไปดู ข้างล่างนิดหนึ่งครับ ภายในก็สวยครับ ข้างในก็จะเป็นมีแชนเดอเลียมีโอ้เยอะแยะครับ นะครับ ไว้ ใครอยากมาเที่ยว อยากมาขี่รถก็เดี๋ยว พาเข้าไปดูครับ วันนี้วันเสาร์คนเยอะครับ ที่นี่คือพระราชวังไมมุนนะครับ อยู่ที่สุมาตราเหนือครับ ไว้ มาขี่รถเที่ยวเดี๋ยวผมพามาครับ ข้างในนี่แบ่งเป็นห้องหลายห้องเลยนะครับ สวยทีเดียวครับคุณผู้ชม ด้านในก็มีอาหารขายนะครับ มีสเต๊ะ มีหมี่ริบูส มี สองอย่าง สเต๊ะกะจังกับสเต๊ะปะดังนะครับ เข้าโรงแรมดีกว่า เหนื่อย หมดแรง ที่นี่ครับ ไมมูนพาเลสครับ เช้าวันใหม่ ในสุมาตราเหนือครับ ก็นี่ขนาดเช้าๆนะครับ รถเยอะครับคุณผู้ชม ก็มาเริ่มขี่กันเลยครับ ทางด้านขวาก็คือพระราชวังไมมุนที่เรา ไปเที่ยวมาเมื่อวานครับ เริ่มออกเดินทางกันได้เลยครับ ช่วงนี้นะครับ ในวิดีโอผมอยากจะให้ คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ ความหนาแน่นนะครับ สภาพการจราจร ในเมือง บนเกาะสุมาตราเหนือนะครับ ที่นี่ต้องบอกว่าการจราจรวุ่นวายครับ และทุกที่ที่เป็นชุมชน ทุกที่ที่เป็นตลาด ทุกที่ที่เป็นจุดค้าขายนะครับ ก็จะวุ่นวายหนาแน่นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการจัดระเบียบการจราจรของเขา ยังไม่ดีนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมืองก็จะ วุ่นวายรถติดแบบนี้แหละครับ เรียกว่า ต้องใช้ ทักษะฝีมือในการมุดกัน ระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ก็ ต้องระวังซ้ายระวังขวาครับ ที่นี่เนี่ย มีรูไม่ได้ครับ มีช่องโดนเสียบครับ กว่าจะออกมานอกเมืองได้ก็ หลุดเข้าโซนภูเขามาแล้วครับ แต่ก็ยังนะครับ ยังไม่หายวุ่นวายนะครับ ให้ชมภาพบรรยากาศ กันเอาเองเลยครับ ในความวุ่นวาย เราก็ต้องเข้าใจครับว่า เขาเป็นแบบนี้นะครับ เราต่างหากที่เป็นผู้ไปเยือนครับ ก็ขับมาจนถึงอีกเมืองหนึ่งครับ เมืองนี้คือจุดหมายของเราในวันนี้ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองเบรัสตากี้ครับ
เมืองนี้ยังขี่ม้ากันอยู่เลยฮะ
อย่างที่บอกครับพอเข้าเมืองก็ รถเยอะครับ วันนี้นี่ยังถือว่าเป็นวันที่ ไม่ใช่วันทำงานนะ วันที่ผมไปถึงนี่ก็ ยัง มีการจราจรที่ ติดขัดครับ แต่จะบอกว่า วันธรรมดานี่ เวลาไปทำงานเวลาหลังเลิกงาน ช่วงเช้าช่วงเย็นนี่ หนาแน่นครับ หนาแน่นเลยทีเดียว จริงๆอยากจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบครับว่า ตั้งแต่เราขึ้นมา
ชุดนักเรียนนะครับ
ที่เห็นเป็นช่วงภูเขาเป็นโซนภูเขานี่ อากาศก็เย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบาย เรียกได้ว่า เห็นแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้นี่ ลมเย็นอากาศเย็นเลยครับ เป็นไงล่ะครับการจราจร ใช้ได้ไหมครับคุณผู้ชม กลางเมืองเบรัสตากี้นี่วันนี้ต้องบอกว่า รถน้อยนะครับรถน้อยมากนะครับที่เห็นนี่ถือว่าโล่งจัดๆเลยครับ มาถึงก็หิวครับหาอะไรกินกันก่อนครับคุณผู้ชม เพื่อนผมก็ พามา ร้านอาหารจีนต้องบอกว่าร้านบะหมี่จีนนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่หมี่ครับข้าวผัดก็มีหมี่ผัดก็มี หมี่น้ำก็มี หมี่แห้งก็มี แต่สั่งหมี่เดียวอยากกินแห้งกินน้ำเติมเอาครับเขาให้น้ำซุปแยกมาครับ ชอบแฉะมากแฉะน้อย ตามใจเลยครับ อิ่มแล้วก็ไปครับ ตามสไตล์ Thailand Touring Rider ครับ วนกลับมานิดนึงครับ ยูเทิร์นกลับมาหน่อยนึงกลับมาตรงวงเวียนนะฮะ
นี้เป็น บาราสกี้ food market นะครับโอ้โหมะม่วงอะไรวะใหญ่ขึ้นไปวะ จะมีม้านะม้าพาขี่นะครับ มีรถม้านะครับ มีรถม้า มาเพียบเลย เราก็มาขี่ม้ากันนะ ปลูกหอมปลูกผักปลูกกระเทียมปลูกพริก ปลูกทุกอย่างครับ ดินดี
เพื่อนผมก็ไปไม่รอเลยครับ ไม่เป็นไร ถ่ายรูปซะก่อนครับ ตอนนี้ จุดมุ่งหมายของเราคือภูเขาไฟครับ แล้วภูเขาไฟก็โผล่มาให้เรา เห็นแบบเมื่อสักครู่ครับ เหมือนเป็นการทักทายครับ สภาพเส้นทางก็ จะขึ้นเขาลงเขานะครับ ช่วงนี้จะเป็น ภูเขาสลับกันกับ ร่องเขานะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับ ทางก็จะแคบๆอย่างนี้ครับ เป็นปกติของ ที่สุมาตรานี่เลยครับ เป็นทางที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรกันนะครับ แต่กว้างแค่ประมาณสัก เลนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นรถสวนก็ต้องหลบกัน อาจจะเพราะว่าด้านนอกนี่ไม่ได้มี traffic ไม่ได้มีคนใช้เยอะนักนะครับ ทางก็จะผ่านไปใน ภูเขานะครับ สองข้างทางก็จะเห็น ต้นกาแฟเต็มไปหมดเลยครับ ที่นี่เป็นแหล่งปลูกกาแฟ ชั้นดี แห่งหนึ่งของอินโดนีเซียเลยครับ ด้วยความที่ อยู่ใกล้ภูเขาไฟเนาะ พืชผักต่างๆ ผลไม้ต่างๆ ปลูกมาจากที่นี่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอออกมาใกล้โซนภูเขาไฟเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมครับ อย่างที่บอกครับ ดินดีครับ พืชผักผลไม้ที่นี่นี่ให้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ครับ และก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ ถือเป็น ความโชคดีครับ
ถึงแล้วคุณผู้ชม ภูเขาไฟ Sinabung ครับ เดี๋ยวผมพาไปเหยียบ ตีนภูเขาไฟเลย ที่นี่ก็บรรยากาศดีครับ แวะกิน กาแฟก่อนนะ Ice coffee one.
ตรงนี้เป็นบริเวณที่เถ้าจากภูเขาไฟ หินอะไรเอ่ยต่างๆจะไหลมา ทางนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็น ทุกอย่างจะไหลลงมาจากภูเขาไฟนะครับไหลลงมาแล้วก็ไหลมาทางนี้ แล้วก็เป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำ ไหลขึ้นมาลงมาจากข้างบนนะครับ ที่เห็นเนี่ยเป็นเถ้าภูเขาไฟทั้งนั้นนะครับ
เหมือนเราจะโชคไม่เข้าข้างครับคุณผู้ชม เพื่อนผม กำลังคุยกับ คนในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เพื่อสอบถาม แล้วเราจะไปกันได้แค่ไหน รู้สึกว่าวันนั้นนะครับเราจะขึ้นไป บนภูเขาไฟไม่ได้ครับ แต่เพื่อนผมบอกมาถึงแล้วไปดูซะหน่อยนะครับ เขาบอกว่าทางขึ้นกำลัง ทำอยู่ครับไม่สามารถสัญจรได้ อีก2 วันถึงจะเสร็จ อ่ะไม่เป็นไรนะ มาแล้วครับ ตรงนี้ครับจะเห็นเป็น ทุ่งหินทุ่งกรวดทรายขนาดใหญ่นะครับ ทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ไหลและถูกพ่นออกมาจาก ภูเขาไฟ เบื้องหน้านี่ครับ ภูเขาไฟ Sinabung ลูกนี้เนี่ยนะครับ เมื่อ5 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมมาครั้งก่อนนะครับ เขาระเบิดครั้งใหญ่ ก่อนผมมาสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเมื่อปีที่แล้วครับ ก็มีการระเบิดอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ มี ความอ่อนไหวนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เสี่ยง อุบัติเหตุอุบัติภัย จาก ภูเขาไฟระเบิดนะครับ เสียดายว่า ถนนอีก2วันถึงจะเสร็จครับ ใครที่ไป ขี่กับผมรอบหน้าก็คงจะได้ขึ้นภูเขาไฟกันสมใจครับ พาเพื่อนๆมาชมกันสักนิดหนึ่ง พามาดูกันสักหน่อย ใครอยากไปเห็น ไปกับผมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกเลยครับว่า เป็นพื้นที่ที่ มีแนวโน้ม นะครับมีผลกระทบจาก การระเบิดนะครับเป็นพื้นที่พิบัติภัย ภูเขาไฟระเบิดนะครับ ตรงนี้เนี่ย เมื่อ5ปีที่แล้วนี่เข้าไม่ได้มีรั้วกั้นเลยนะครับ เพราะว่าผมมาเนี่ยเพิ่งจะระเบิดไปได้7วัน นะฮะ จะเห็นว่าหมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านที่ถูก รัฐบาลให้ย้ายออกไปครับ บ้านก็จะเป็นบ้านร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม หมู่บ้านร้างหมู่บ้านหนึ่งครับ หมู่บ้านนี้ก็ได้ชื่อว่า ติดกับภูเขาไฟเลยครับ ผมจะบอกว่า รอบเนี้ย ผมมาที่หมู่บ้านนี้เนี่ย ก็ยังดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับต้นไม้ถนนหนทางก็เหมือนมีคนอยู่อะ แต่บ้านก็ คือไม่มีใครอยู่นะครับเป็นบ้านร้าง จะสังเกตได้ว่าต้นไม้ขึ้นปกคลุมหมดแล้วนะครับ หลังคาเอ่ย อะไรเอ่ย ก็จะเห็นว่า ผุพังไปหมดนะครับ ถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าหมู่บ้าน ทรุดโทรมเสียหายผุพังนะครับ หลังคาเนี่ยไม่เหลือนะครับส่วนใหญ่หลังคาเนี่ย จะหายไปหมดนะครับ เพราะพื้นที่ตรงนี้นี่ใกล้จริงๆครับและเป็นแนวที่ ภูเขาไฟจะพ่นทุกสิ่งทุกอย่างมาทางนี้นะครับ ลองสังเกตดีๆครับหลังคาจะเป็นรูมั่งหายไปบ้างนะครับ ส่วนหลังที่สวยๆเนี่ย เพราะว่าบางหลังมีคนเข้ามาอยู่หรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ย เขา มาดัดแปลง ให้เป็น ที่เก็บ ที่สโตร์ที่เก็บ พืชผลนะครับผลผลิตจาก พืชผัก หรือว่าพืชไร่ที่เขาปลูกนะครับเขาก็ จะเก็บไว้เขาถือว่า อย่างน้อยถ้าภูเขาไฟระเบิดก็ เสียหายแต่ของนะครับคนไม่เป็นไรเพราะคนไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีบ้านเนี่ยมีคนมาอยู่นะครับ ก็ ถือว่าไม่น่ากลัวครั้งที่แล้วน่ากลัวกว่านี้ครับ ก็เดินเข้ามาขับเข้ามาลึกๆสุดหมู่บ้านครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไง
ผมพาไปดูครับคุณผู้ชม คือตรงนี้ ต้องบอกว่า ก็เป็นตีนภูเขาไฟนะครับ คือสุดตรงนี้ ก็เป็น ลำธารเป็นแม่น้ำนะครับเป็นร่องน้ำแล้ว สุดตรงที่วัวยืนอยู่นั่นนะฮะที่มีแนวต้นไผ่นั่น ตรงนั้นก็เป็น เหวลงไปแล้วครับ นะครับแล้วก็เป็น slope ของภูเขาไฟขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้ครับ หมู่บ้านนี้ถึงอยู่ใกล้ที่สุดครับ เลยถูกห้าม ให้ อยู่อาศัยนะครับแต่ตอนนี้คนก็เริ่มกลับเข้ามาอยู่แล้ว ไม่รู้ใช่เจ้าของบ้านเดิมด้วยหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ ที่นี่แหละครับ ภูเขาไฟ Sinabung
ดูกันแล้วก็เดินทางต่อครับ แต่ช่วงเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมช่วยผมดูนิดนึง ผมมาเจอดีที่หมู่บ้านนี้เข้าให้ครับ ก็ขับออกมาทางเดิมทางที่เข้ามานี่แหละครับ ก็ถามว่า มันก็กลางวันนะ ก็เห็นคนเดินนะ ก็เห็นคนอยู่นะ เห็นหมาเห็นอะไรครับก็ไม่ได้ น่ากลัวขนาดนั้นครับคุณผู้ชม ผู้คนเขาก็ดู เป็นมิตรดีนะครับ ไม่ได้มาไล่เฮ้ยห้ามมานะอะไรนะก็ปกติดีครับ แต่ในขณะที่ผมกำลังขี่ออกมาเนี่ยครับ ขี่กลับมาทางเดิมนี่แหละครับ ถามว่ากลัวไหม ก็ไม่กลัวนะ แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองชมครับข้างหน้านี้ครับ ลองอุ๊ยเบาๆแล้วก็ขับไปต่อครับ แต่ฟีลลิ่งของผมคือ เหมือนมีใครมาจับขา แบบ จะว่า เหมือน ขับแล้วก็โดน จับขาดึงเบาๆนะฮะเบาๆ จะว่าเป็นไม่เอาผีสางก็ได้ จะว่าเป็น งูฉก มันก็ฟีลไม่ได้แบบนั้นนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ ก็ให้ดูอีกมุมครับ ผมปล่อย ลองเทคให้ดูเลยครับ มุมจากกล้องหลัง อีกมุมหนึ่งนะครับ ตรวจสอบแล้ว กางเกงก็ยังอยู่ดีก็ได้แต่ทิ้งความสงสัยไว้ กับหมู่บ้านร้างแห่งนี้ครับ ได้เวลาเดินทางกันต่อ แต่ก็ยังสงสัยแหละครับว่า แล้วทำไมเพื่อนผมมันไม่เข้าไปด้วย เอาไว้ ท่านใดมาขี่รถกับผมเดี๋ยวผมพามาครับ จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวนะครับ แต่ลองมาดูก็ได้ครับ The show must go on ครับไปกันต่อเรายังเที่ยวกัน รอบ ภูเขาไฟจนหมดวันครับ เอาไว้คลิปหน้า มาตามชมกันต่อครับว่าผมจะพาไปเที่ยวไหนกันต่อ สวัสดีครับ